สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ทางทีมงานช่องธรรมทาน ได้จัดทำคลิปนี้ขึ้นมา เพื่อให้เห็นความสำคัญของกรรมชั่วทางวาจา อันจะก่อให้เกิดผลร้ายต่อผู้กระทำหลากหลายประการ ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า โดยยกตัวอย่างเรื่องราวในพระไตรปิฎกมาประกอบเนื้อหา เพื่อให้ผู้ฟังได้เข้าใจ และตระหนักถึงผลกรรมทางวาจามากยิ่งขึ้น จึงขอขอบคุณทุกแหล่งข้อมูลมาณที่นี้ และขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่แบ่งปันเรื่องราวดีๆ โดยการแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นธรรมทานด้วยครับ กรรมทางวาจานำพาให้ตกนรก กรรมคือการกระทำทั้งทางกาย วาจา และใจ มีทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว หากเลือกทำกรรมทางกาย วาจา และใจที่ดี ย่อมส่งผลดีต่อตนเอง ในทางตรงกันข้าม หากเลือกทำกรรมชั่ว ก็ย่อมส่งผลที่ไม่ดีต่อตนเองเช่นกัน กรรมทางวาจา เป็นการกระทำที่มีความสำคัญมาก เพราะวาจาคือคำพูดที่ส่งผลทั้งดีและไม่ดีให้กับตนเองและผู้อื่น หากพูดดี ตนเองและผู้อื่นก็ไม่เดือดร้อน แต่ถ้าพูดไม่ดี ก็ย่อมทำให้ตนเองและผู้อื่นต้องเดือดร้อน กรรมทางวาจาที่ไม่ดี หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า วจีทุจริต มีอยู่4อย่างคือ การพูดเท็จ การโกหก เป็นการพูดเพื่อปิดบังความจริง ทำให้ผู้ฟังเข้าใจผิด พูดคำหยาบ เป็นคำพูดที่ไม่น่าฟังไม่สุภาพ และถ้ามีเจตนาให้ผู้อื่นเจ็บช้ำน้ำใจกับคำพูดของตนเองด้วยแล้ว ยิ่งก่อให้เกิดกรรมไม่ดีมากเท่านั้น พูดส่อเสียด เป็นคำพูดที่จงใจเพื่อให้ผู้อื่นแตกแยกกัน ทะเลาะเบาะแว้งกัน พูดเพ้อเจ้อ เป็นคำพูดที่ไม่มีสาระ พูดเหลวไหล พูดไม่รู้จักจบ วกไปวนมา ทำให้เสียเวลาและเปล่าประโยชน์ เมื่อทำกรรมทางวาจาอย่างใดอย่างหนึ่ง ใน4อย่างนี้อยู่เป็นประจำจนติดเป็นนิสัยแล้ว ผลของกรรมย่อมตกถึงตนเองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยการให้ผลของกรรมก็จะมีทั้งอย่างหนักและอย่างเบา ขึ้นอยู่กับเจตนา ประกอบกับการทำกรรมนั้นอยู่เป็นประจำหรือไม่ พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงผลของกรรมทางวาจา ปรากฏในสัพพละหุตสูตร ใจความสำคัญได้แสดงให้เห็นถึงผลของกรรมทางวาจาทั้ง4อย่าง คือ หากบุคคลใดก็ตามที่พูดเท็จ พูดจาส่อเสียด พูดหยาบคาย พูดเพ้อเจ้อ ซึ่งกระทำอย่างสม่ำเสมอแล้ว ย่อมเป็นเหตุให้เกิดในนรก เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เกิดเป็นเปรต ส่วนกรรมอย่างเบานั้น ถ้ามีโอกาสได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เศษกรรมที่ยังหลงเหลืออยู่ก็ยังตามมาให้ผล คือกรรมของคนโกหกก็จะมักถูกใส่ร้าย ใส่ความจากผู้อื่น กรรมของคนชอบพูดส่อเสียด จะทำให้เป็นผู้ไม่มีมิตร กรรมของคนพูดคำหยาบ มักจะได้ยินเสียงที่ไม่ชอบ ไม่น่าพอใจ กรรมของคนพูดจาเพ้อเจ้อ เมื่อพูดอะไรออกไปก็ไม่มีใครเชื่อถือ เรื่องของวาจา ครูบาอาจารย์ทุกท่านต่างให้ความสำคัญและกล่าวสอนศิษย์อยู่เสมอๆ เช่น หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโย แห่งวัดสแกจังหวัดอยุธยา ท่านได้เคยเทศนาสั่งสอนลูกศิษย์และญาติโยมอยู่เสมอ สรุปใจความโดยย่อคือ คนที่ชอบด่าหรือใส่ร้ายผู้อื่น รวมถึงการพูดไม่ดีในลักษณะต่างๆกับผู้อื่นนั้น กรรมจะตามเร็ว คือ ส่งผลให้ผู้พูดมีศัตรูทั้งภายนอกและภายใน เป็นที่รังเกียจของผู้อื่น ไม่เป็นที่รักของคนทั่วไป และจะมีแต่เรื่องเดือดเนื้อร้อนใจเข้ามาอยู่เสมอ กรรมไม่ดีทางวาจานั้นร้ายแรงมาก หากรู้ตัวแล้วให้หยุดทำ เพราะหากพลั้งเผลอไปก่อกรรมกับคนที่มีคุณธรรมสูง ผลกรรมก็จะยิ่งหนัก สำหรับตัวอย่างผู้ที่ได้รับผลของกรรมชั่วทางวาจา ในสมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะมีอยู่ว่า มีพระภิกษุสองรูปอาศัยอยู่ด้วยกันในวัดป่าแห่งหนึ่ง ทั้งสองท่านมีความสนิทสนมปรองดองกันดี คราวหนึ่งมีพระนักเทศน์ได้เดินทางเข้ามาในวัดแห่งนี้ และกล่าวยุยงให้พระทั้งสองแตกความสามัคคีกัน จนกระทั่งแยกย้ายกันไป โดยทิ้งวัดแห่งนั้นไว้ จึงเป็นโอกาสให้พระนักเทศน์ได้ครอบครองวัดเป็นเจ้าอาวาสตามความประสงค์ของตน ต่อมาพระทั้งสองได้มาพบกันที่วัดแห่งหนึ่ง จึงได้ปรับความเข้าใจกัน และต่างก็ทราบว่าถูกยุยงจากพระรูปนั้นให้แตกแยกกัน ท่านจึงกลับมายังวัดป่าที่เคยพำนักอยู่ เมื่อพระนักเทศน์ทราบว่าพระทั้งสองกลับมา จึงเกิดความละอายแก่ใจที่เคยทำไม่ดีไว้ จึงหนีเข้าป่าเพื่อบำเพ็ญธรรม แต่การบำเพ็ญก็ไม่ได้ช่วยให้พระรูปนี้เกิดความสงบได้เลย เนื่องจากความผิดที่ทำให้พระทั้งสองแตกแยกกัน ได้ตามมาหลอกหลอนให้จิตใจไม่สงบ เมื่อถึงคราวที่พระนักเทศน์ใกล้หมดอายุไขแล้ว ด้วยวาจาที่ท่านได้กล่าวให้พระสงฆ์แตกแยกกัน ส่งผลให้ท่านไปเกิดในนรกอเวจีทันที เมื่อหมดวารกรรมในนรกแล้ว เศษกรรมที่เหลือยังส่งผลให้ท่านเกิดเป็นเปรต มีรูปร่างแปลกประหลาด คือกายเป็นมนุษย์ ส่วนหน้าเป็นหมู มีหางงอกออกมาจากปาก และมีหนอนชอนชัยอยู่ในปาก ทำให้เกิดความทุกข์ทรมาน จนกว่าจะหมดกรรม กรรมที่พระนักเทศน์ผู้นี้ได้ทำไว้ เป็นทั้งกรรมชั่วทางวาจา คือการพูดเสียดสี พูดยุยงผู้อื่นโดยมีเจตนาให้แตกแยกกัน การพูดให้สงฆ์ซึ่งเป็นผู้มีศีลต้องแตกแยกกัน ยังถือเป็นการทำกรรมหนัก คืออนันตริยกรรม เมื่อตายไปแล้วย่อมเกิดในนรกทันที ดังนั้นกรรมหนักในข้ออนันตริยกรรม จึงให้ผลอย่างไม่ลดละ แม้ว่าพระรูปนี้จะสำนึกผิดละอายใจและเข้าป่าเพื่อบำเพ็ญธรรมก็ตาม แต่ไม่อาจลบล้างได้ อีกหนึ่งตัวอย่างของผู้ทำกรรมชั่วทางวาจาที่ต้องเกิดเป็นเปรตปรากฏในอัฏฐกถาอุตรมาตุเปติวัตถุที่10เล่าไว้ว่า ภายหลังที่พระพุทธองค์เสด็จดับขันปรินิพพานแล้วจวบจนได้กระทำสังคายนาจนเสร็จสิ้น พระมหากัจจายนะและเหล่าพระภิกษุ12รูปได้จำพรรษาอยู่ในป่าใหญ่แห่งหนึ่งใกล้กับกรุงโกสัมพี ขณะนั้นอุตรมานพ ได้ทำหน้าที่แทนบิดาซึ่งเป็นอมาตย์ของพระเจ้าอุเทนได้พานายช่างไม้เข้าไปในป่าเพื่อนำไม้มาซ่อมแซมพระนคร ระหว่างนั้นได้เห็นจริยวัตรของพระมหากัจจายนะ มานพผู้นี้เกิดความเลื่อมใสศรัทธาจึงได้เข้าไปสนทนาธรรมและขอฟังธรรมจากพระมหากัจจายนะ จากนั้นเขาได้นิมนต์พระเถระพร้อมด้วยเหล่าพระภิกษุไปรับอาหารบิณฑบาตที่บ้านของตนในวันรุ่งขึ้น ต่อมา อุตรมานพได้ถวายภัตตาหารแด่พระเถระพร้อมประสงค์ถวายวิหารทานอีกด้วย ในกาลครั้งนั้นทำให้บรรดาญาติๆของเขาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาตามไปด้วย และในกาลต่อมาไม่นานทำให้มานพผู้นี้ได้สำเร็จโสดาบัน แต่มารดาของเขากลับเป็นผู้ตระหนี่ถี่เหนียวไม่ยินดีในการถวายทานของบุตรชายพร้อมกับคำสาปแช่งว่าหากตราบใดที่บุตรชายได้ถวายสิ่งนั้นแก่พระภิกษุขอให้สิ่งของอันนี้จงกลายเป็นเลือด เมื่อถึงยามที่มีการฉลองวิหารทานมารดาของเขาได้ถวายเพียงหางนกยูงกำหนึ่งเท่านั้น ต่อมาเมื่อมารดาของอุตรมานพได้สิ้นชีวิตลง ด้วยจิตที่เต็มไปด้วยความโลภความตระหนี่ถี่เหนียวทำให้นางต้องเกิดเป็นเปรตแต่เหตุจากบุญที่นางได้ถวายกรรมหางนกยูงทำให้เปรตตนนี้มีผมงามแต่กรรมของคำสาปแช่งนั้นร้ายแรงนัก เมื่อนางหิวกระหายจะดื่มน้ำในแม่น้ำน้ำนั้นก็ได้กลายเป็นเลือดอย่างที่นางได้เคยสาปแช่งไว้เป็นกรรมชั่วทางวาจาที่นางได้เอ่ยออกมาทางจิตใจที่เป็นอกุศลจึงส่งผลให้คำสาปแช่งย้อนเข้าตัว นางเปรตตนนี้จึงมีความหิวกระหายเป็นระยะเวลาถึง55ปี วันหนึ่ง นางเปรตเห็นพระสาวกนามว่าพระกังขาเรวตะนั่งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำจึงได้เอาผมปิดร่างกายไว้และเข้ามาขอดื่มน้ำจากพระเถระ พระกังขาเรวตะเห็นว่าน้ำในแม่น้ำนี้ก็ใสสะอาดดีอยู่แล้วเหตุไฉนนางจึงมาขอน้ำของท่านดื่มนางเปรตได้บอกกับพระเถระว่าเมื่อใดที่นางจะตักน้ำดื่มน้ำก็กลับกลายเป็นเลือดนางจึงไม่อาจดื่มได้เพราะสมัยที่นางยังเป็นมนุษย์นางไม่ได้มีความยินดีต่อการถวายทานของบุตรชายทั้งยังด่าว่าสารพัดโดยให้ความไม่พอใจของตนนี้จงปรากฏเป็นเลือดในปรโลกเหตุเพราะวิบากกรรมของคำสาปแช่งคำด่าทอจึงส่งผลให้น้ำกลายเป็นเลือดเมื่อนางต้องการดื่มนั่นเองนางจึงอดอยากอยู่ตลอดเวลา พระกังขาเรวตะมีความเมตตาต่อนางเปรตท่านจึงถวายน้ำดื่มแด่พระภิกษุสงฆ์แล้วอุทิศให้กับนางเปรตตลอดจนการนำผ้าบังสุกุลมาทำเป็นที่นอนและหมอนเพื่อถวายให้แก่พระภิกษุและอุทิศให้กับนางเปรตเมื่อนางเปรตได้อนุโมทนาบุญแล้ว ก็ปรากฏให้เกิดทิพยสมบัติแก่นางเปรต ตัวอย่างวิบากกรรมชั่วทางวาจานั้นมีอยู่อย่างหลากหลายเพื่อเป็นสิ่งเตือนใจให้ผู้คนได้ประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ดีงามละเว้นจากการประพฤติชั่วทางวาจาที่จะนำซึ่งภัยร้ายแก่ตนเองที่ร้ายแรงที่สุดคือต้องตกนรกหมกไหม้เกิดเป็นเปรตในภพภูมิต่ำหิวโหยสุดทรมาน